เข้านี่ เข้านี่เข้ามาก่อนจากปี
บรรยากาศ เริ่มคึกคื้น
บ้านไหมขึ้นบ้านใหม่
เออก็จะว่าขึ้นบ้านไหมว่าเออ
ทั้ง ตั้งแต่ยังเข้ามาเล่นบ้านน้องสาวน้อยมาเล่นน้องคู่รอบแรกอะใจแว่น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 หรอก
เออ เออ
ทั้งกระถินทั้งขอบปลากับแว่นแว่นอยู่นั่นแหละ
<laughs> ป้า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 บ่ได้มา
เบิ่งแต่ เออ
ป้าป้า
เข้านี่นี่แหละครั้งแรก
เนี่ย
อ๋อครั้งแรกที่ได้มา
ครับ
พ่อป่าไม่ได้มา
ป้าป้าบ่ได้มา
บอเพราะ
ของพ่อก็ไม่ได้มาบ่
บ่
เพราะตั้งใจจะมา ขึ้นบ้านใหม่รอบแรก
มาแต่ขึ้น ขึ้นจังเออ กฐินน่ะมา กฐินได้มาแล้วก็
พ่อมาจาก
อำเภอเขื่อนใน
เขื่อน ใน
บ้านอยู่ไกลเนาะก็เข้ามาแล้ว
เออจากนี้ก็ร้อยกว่ากิโล
ไกล
ร้อยกว่ากิโลแต่ว่า พ่อขับยังมา
นั่นดิ
<laughs> อาสี่หน่อย
ฮะเอา เอาสี่ร้อย
อ่ะสี่ร้อย ขออนุญาตรีวิว
รุ่นรุ่น
ไปเลย
รุ่นยี่สิบสามสิบปีก่อนคือสี่สิบลุ
สี่สิบ
พอเรามาจากเขื่อนในอำเภอเขื่อนใน แต่ว่าขับมอไซค์มา ติดมอไซค์เรามา ก็คือ คันนี้ คันนี้เลย แล้วก็นอนเต็นท์ ปาดพ่อ
นะ
มีไฟเลี้ยวไฟหยังบ่น่ะ
ไฟเลี้ยวบ่มีมีแต่ไฟท้ายซื่อ
เออ จะไฟถ่าย
โอ้ย
เออ
เอาแล้วที่นี่เวลาพ่อขับมาเด้
เออฮะ
เวลาพ่อขับมาเฮ็ดจังได
กลับมาทางนี้ได้
มากลางเว้น
ค่อยๆมาบ่
ค่อยๆมา
ลัดเลาะมา
บ่เลาะแล้วฮอดเขาในจังหวัดเลยเหรอ
ปาด
จะบิดมาลอยได้บ่
บ่แล้วสี่สิบห้าสิบนึง
ก็ย้อนรอดแหล้วเนาะ
มาเรื่อยๆมาฮอดนี่ก็สามโมง
ถ้าบิดคือผมคือสิพังตั้งแต่
จากชั่วโมงขับมาเนี่ย
สิบกิโลแรก
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงมาจากเขื่อนใน
เครื่องในสองชั่วโมง
อ๋อ
กิโลแรกขึ้นเกียร์ซี่แล้วเนาะ
เป็นใดมาฮอดแล้วเห็นเฮือนอีหล่ะ
โอ้ยก็ดีแล้วมันมันขอบคุณเด้อวันฮอดบ้านฮอด
เออ ติดตามมาโดนบันไดแล้ว
โอ้ยตั้งแต่ฮอดพุ่นแล้ว
ติดตามมาโดนบันไดแต่เขาวงการบ่
ฮอดตั้งแต่บ่ ตั้งแต่บุญกฐิน
อ๋อ
แต่บุญกฐิน
โอ้ เพิ่งเพิ่งติดตาม
เพิ่งเพิ่งมาติดตาม
อันนี้รุ่นแรก
ไปเห็นคลิปใดคือไปเห็นคลิปใดคือติดตาม
เดือน อ่า
เห็นตั้งแต่ไปสมัครอยู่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 วัด
และไอ้รุ่นเดือนแรกจะขนาดไหน
สมัครอยู่วัดใด
เอ้สวัสดิ์
อ๋อ
เป็นหลวงพ่อให้
เพื่อนก็ไปติเพื่อนก็เห็นคลิปคลิปที่ไปสมัครที่วัดอยู่
เออครั้งแรกครั้งแรกเลย
ครั้งแรกแต่ว่าที่มาตอนนั้นก็คือมางานกฐิน
เออ มางานกฐิน
หลังจากนั้นมากับเบิ่งคลิปมาเรื่อยๆบ่
เรื่อยๆนอนก็ตีหนึ่งตีสองก็นอนเพิ่งเท่า
พ่อซื้อหยังค่ะพ่อ
<laughs> ครับ ฮะ มันเด้อรถ มอไซค์
อาซี่
อาชี
อาซี่ในตำนาน
เอออาชี
สุดยอด
ในความรักนะ
ฮะ
ความรักในรถมอเตอร์ไซค์อาชี งานสบายสิออกลง
นะรถทยอยเข้ามาเพียบเลย
สิลงเทพบัดแล้วคันนี้
สิขับลงกรุงเทพพร้อม
ขับลงเทพ
ปาด
อืม
ขับลงเทพ
พ่อ
เจ้าจะไปยังกรุงเทพ
จะไปแบบไหน
ไปทั้งที่แล้วไปเรื่อยๆ
ห้าร้อยกิโลนะ
โอ้ เจ้ากลับกรุงเทพพอดีแม่นบอก
ครับ
เจ้าก็ใส่เวฟไป
<laughs>
เอาอาซี่ใส่เวฟเจ้าขี่ไปน้ำกัน
เอาใส่เวฟเอาอาซี่ใส่เวฟ
เอาซะเอาอาซี่
เออ
ที่เวฟปะเตีย
เออ
ป้าจิ พ่อไปยังกรุงเทพอ่ะ
อันนี้พ่อกับเวฟขับมอไซค์มาบอกว่า
โอ้ยไปหา การ
อันสีน้ำเงินนะครับ
ทำการทำงานแล้ว
พ่อทำงานกรุงเทพบ่
บ่บ้านไม่ไป
นี่ตำนานไอเวฟมันเนี่ย
บางทีใช่ไหม
เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งสักวันแหละ
ตำนานเวฟกับตำนานอาซี่
หาเบิ่ง
นู่นตำนานเวฟอีกคัน
<laughs> คันนี้แหละ
อันนั้นห้าร้อยอันนี้
อันนู้น อันนั้นสามร้อย
สามร้อยห้าสิบโล
ครับอาซี่มาเพื่อที่จะมาขึ้นบ้านลูกสาว
ขึ้นบ้านเลยจ้า
ความหักความแพงนะพอเนาะ นี่แหละใจดวงเดียวกัน
ก็ตั้งใจจะเอามอไซค์มาเนาะ
ก็เบิ่ง
บ่ได้ตั้งใจจะเอารถใหญ่
ก็เบิ่งเจ้าก็ อัน
อย่าว่าถอบุ๋มไปงานแถวบุรีรัมย์โคราชบุ๋มกับแว่นมอเตอร์ไซค์
สร้างยังก็ พอสร้าง
พ่อสร้างแม่ค่ะ
มันไกล
นั่นนั่นนั่นพอสร้างยังไป
บ่เป็นว่าไกลแล้ว
ก็เพราะ
เบิ่งคู่มือ
บุ๋มกับ ปีนี้อีหลี
อ๋อเบิ่งของพ่อสร้าง
ก็
กับ
มันก็พอ
นำ
เมื่อวานเมื่อวานก็เบิ่งเบิ่ง
แลนอยู่
ล่อง
แล้วก็โอ้ไปบ้านคุณหมอว่า
แต่ก็อ้อมโลกมือละร้อยโลแม่พ่อ
พ่อเปิดขึ้นมันก็เด้งขึ้นเด้งขึ้นเลยบ่
เด้งขึ้นเลย
ถ้าร้อยโลไม่ไกลนะ
บ่ไกล
ก็ไปขึ้นศาลพระภูมิ
อ้อมไหมค่ะอ้อม ดีผ้า
อ๋อ
อัน
ผ้าไป
เคย
โอ้
เดี๋ยวนี้
ได้เคยได้โชคนำ
บ่เคย
แม่น จี พีเอส
อีหลาจักเทื่อบ่ที่เป็น
สอบผ้าหลง
แม่น
เบิ่งน่ะ
ถ้าอันคิดเบิ่งงานอยู่คู่เมืองอ้อมโลกไปพุ่นน่ะ
ยังบ่ทันได้ ซื้อจักเที่ย
อ่า
ไปฮอดเกือบเขาสุรินทร์แล้วก็อ้อมมาบุรีรัมย์
บ่บ่ทันซื้อจักเที่ย
อืมแต่ว่าเห็นเห็นเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่แม่นบ่
แสดงว่าเจ้าต้องโหลดแอปใหม่แล้ว
เห็นเห็นหมด
ต้องเปลี่ยนไอ้นี่
เปลี่ยนแอปเปลี่ยนแอป
ไอ
ฮอด ปักเสาฮอด
ในเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ไซค์เดินแล้วก็จักรยาน
ฐาน
แม่นค่ะ
แล้วก็รถยนต์ต้องเปลี่ยนให้เป็นรถยนต์
เบิ่งฮอดฐาน
จาก
ครั้งแรก
ถ้าขึ้น
เราขี่มอเตอร์ไซค์จริงแต่ต้องเปลี่ยนให้เป็นโหมดรถยนต์มันถึงจะไปตรง
บุ๋มก็เปลี่ยนโหมดรถยนต์มันก็พาบุ๋มอ้อมคือเก่าแหม มันส่งสิให้สำรวจพื้นที่
ไม่เขามี
เออ
อยู่ใส่ครับ
ผมผมคือแม่น
อยู่
เขาจะ
ใช่เหรอ
กาฬสินธุ์ค่ะ
มีทางเลือกให้ให้
แม่น
กาฬสินธุ์
กดได้ดิ
อ่า
กดทางเลือกได้อยู่
แต่หนูก็งงของพี่บุ๋มนะว่า
อีหลี
ทำไมมันถึงพาไปแบบนั้นเพราะว่าหนูก็เอา ปักหมุดอันเดียวกันหนูปักหมุดอันเดียวกันให้แต่ว่า
หมอเป็นคนปักหมุดให้เด้
มาพามาทางไงอ่ะของเรา
บ่พาทางไง
แต่แต่ของของป๋าผมทำให้แล้วเมื่อคืนนี้ แก แกไม่ได้เปิด ไอ้นี่ไม่ได้เปิด
พิกัด
พิกัดในโทรศัพท์ตัวเอง มันเลยพาไปเรื่อย
อ๋อพิกัดก็มีผล
แม่นบ่
แล้วก็ขึ้นสัญญาณโทรศัพท์
เรื่องของเรื่องไอ้ ดาวเทียมมันไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
อืม
เออ
อืม
มันก็เอาแต่
มันต้องเปิด
เอาเฮ็ดให้แน่บัด
เส้นทางให้เราอย่างเดียว
เฮ็ดให้แน่ ขอบคุณ
เออเบิ่งให้เล่าแน่
ขอบคุณหลายๆพ่อเวฟ พ่อเวฟพ่อเวฟ
โอ้แบบนี้ตายจะเกลียดแล้วอ้อมโลก
ไหนล่ะเครื่องมืออยู่ไหนอะ
พุ่นน่ะ นางฟ้าข่อยเต็มจออัญญะเห็นบ่
เครื่องมืออยู่ไหนอะ
ตั้งค่า
กัน
ตั้งค่าอยู่ไหนอะเดี๋ยว
กดออกก่อนค่ะกดออกก่อน กดออกนี่นี่ตั้งตั้งค่ามันบ่
เมียไผเมียมันอีกแล้ว
แล้วแต่ถนัด
เออโทรศัพท์
เออ
แต่ละเครื่องเล่นบ่คือกันเนาะ
แมนค่ะ
บ่คือกัน
เจ้าก็ทายแต่ในโฮมไปทายกลางแดดนี่น่ะ
ข่อยมาแล้วข่อยข่อยก็มาทางคุณแล้วมั้งคะ
จะได้ฮ้อนๆ
พุ่นได้เต้นข่อย
แมน
เฮ้ย
เต้นบ่ข่อยก็อยู่ห้องม่วง
พูดน่ะ
แมนเมื่อคืนก็ฮอดตีสี่อยู่หั่น
บ่
ใช่
เออ
ตีสี่นี่คือแยกย้ายซื้อได้ค่ะเพราะว่ายามมื้อเช้ามีภารกิจพากันมีภารกิจกันเลย
หมอนุ่นน่ะปักหมุดให้บุ๋มมันยังพาอ้อมโลก
เพิ่นได้เปิดไหม
เขาเปิดเป็นอนุญาตระหว่างใช้แอป
ตาเกลียดแล้ว
เออ
อ๋อ
แต่ต้องใช้อนุญาตตลอดเวลา
อนุญาตตลอด
ผมเลิกบ่ได้จักเที่ยผมก็สู้ต่อ
โอเค นั่นแหละเห็นบ่
เราบ่กินยาบ่
อย่าว่าเด้อบุ๋มกับบ่ฮู้เด้เรื่อง
บ่เพิ่งมาเลิกเลย แต่ปีนึง
เพิ่งเลิกกาแฟได้เดือนหนึ่ง
ของของป๋าเมื่อคืนผมก็ทำให้แก
แม่นบ่
แล้วแล้ว
ขอบคุณหลายๆเห็นบ่นั่น
จากเลิกกาแฟ
การแล้วถามหา
ร้อยม้วน
เออเดี๋ยวจะไปหาเลย
ไล่แล้ว
อืม
สองมือบางเที่ยก็สองมือ
ว่าสวัสดีครับ
ร้อยม้วนเลย ว่าอาชีพแล้ว โอ้เดี๋ยวผมร้อยแป๊บเดียวอาชีพสองมือ มันมือละห้าสิบ
เริ่มมากันเยอะแล้วค่ะ
โอ้นั่นเป็น
เริ่มทยอยมาแล้ว
เอาง่ายๆแต่ว่า
การเข้า ยูทูบ ก็ไม่ได้สร้างรายได้
ห้าสิบม้วนนี่จนแดงคุณเนี่ย พอแล้ว แถวบ่ต้องเว้า เพราะนั้นปั๊บ
เริ่มทยอยมา จอดรถที่ลานจอดเลยค่ะ
ครับปั่นถนนก่อน
เป็นไงป๊า กินมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคบอ มันแสบบอ
ไอ้
หมอลำมาใส่
ไอ้ไอ้นั่นน่ะนะ
พักนอกนั่น
มันมันก็เหมือนกันกับไอ้นั่นน่ะไอ้
แมนมันก็คือกันแต่ว่ากินมันสิต่างกันอยู่ใบบัวบกมันจะออกเหม็นเขียวแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบมีกลิ่น
ใบบัวบกอะเนาะ ไม่รู้ไม่เคย
ของมันนิดนึง
ชิมดูแล้วอร่อยอยู่
กินกับลาบ
เหลือเจ็ดร้อยกว่าคนก็แปดแล้ว
โอเคครับ